เก้าเก้าสอง งวดนี้เจชอบศูนย์นะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ งวดวันที่สองเนาะสอง เดือนห้าเนาะ สองเดือนห้า หกสิบห้า นะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะใครเข้ามาแล้วสาธุ ใครกดแชร์ให้เจ้นุกวันนี้นะขอให้ถูกสามตัวตรงรัฐบาลไทย ขอให้ถูกสามตัวตรงรัฐบาลไทยค่ะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะ อ่ะมา อันนี้เลขสามตัวก่อนค่ะเลขสามตัวก่อนนะ เลขสามตัวก่อนนะแล้วก็ นะคะ งวดนี้นะคะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะแปดศูนย์เก้านะจ๊ะ แปดศูนย์เก้าแล้วก็ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ เจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์ค่ะมีแค่นี้ค่ะ นะคะ โอเค ห้าศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็แปดศูนย์เก้าโอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ โอเคเจ๊ปล่อยเจ๊ปล่อยรัฐบาลไทยวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าวันนี้ค่ะเออใครแคปไม่ทันลิงก์ด้านล่างได้เลย แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ โอเคนะ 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 ทันไหม ทันไหม ทันไหมคะ ทันไหมคะ